เจ็ดหกหนึ่ง นะคะ ตอนนี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดสายอยู่นะคะอ่ะสายแรกประเดิม เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโตครับ
ครับป่าครับ
เอออยากจะถามว่าสองสี่กับสองห้าเหรียญเสมาเนี่ยเล่นกันแพงไหมฮะ
เอ่อตอนนี้อยู่หลักหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่หมื่นต้นจนหมื่นกลางๆครับขึ้นอยู่กับสภาพครับป๋า
เออ เออแล้วพระผงพระพรหมเหรียญเป็นเป็นเป็นพระผงอ่ะพิมพ์ใหญ่อ่ะเล่นกันแพงไหมฮะพระพรหม
ครับ ครับ หลักหลักสองสามหมื่นสี่หมื่นครับมันขึ้นอยู่กับพิมพ์ครับป๋ามีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่มีขอบไม่มีขอบครับ
ก้อนหา พิมพ์ใหญ่ฮะ
ก็จะหลักหมื่นกลางๆครับ
พิมพ์ใหญ่มีขอบฮะมีขอบ
ถ้าสภาพสวยก็ยังหลักหมื่นกลางๆครับป๋า
หลักเมืองกลาง
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพวกแหวนเนี่ยปีสองสี่เล่นแพงไหมแหวนแหวนหลวงปู่ดูอ่ะ
แหวนปอกมีดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แหวนเป็นเหรียญเงินอ่ะ
อ๋อแหวน
ปีสองสี่อ่ะ
ครับครับครับก็อยู่หลักหมื่นครับป๋า
หลักหมื่นต้นบัตรหมื่นกลางหมื่นปลาย
ก็ ปัจจุบันนี้น่าอยู่ประมาณสัก สองถึงสามหมื่นบวกลบครับป๋า
สองความหมื่นโอ
ครับ
้
เมื่อก่อนแพงนะเมื่อก่อนแพงมาก <laughs> ยิ่งเนื้อเงินยิ่งแพงมากเลย
อ่า ครับ
ครับ
ค่ะ ฮัลโหล
เออ
ถ้าเนื้อเงินจะแพงหน่อยครับป๋าแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะ
เออแล้วแล้วปอกมีดอะเล่นเขาเท่าไหร่อะปอกมีดอะ
ก็ไม่ค่อยแพงครับ บอกมีถ้าเป็นเนื้อเงินก็อยู่ประมาณสามหมื่นบวกลบครับป๋า
แล้วเนื้อทองแดงอะอะ
ทองแดงก็จะหมื่นกว่าบาทบวกลบครับ
หมื่นกว่าบาทโอ
ครับ
้
ค่ะ
โอ้โอ้แล้วแล้วรูปหล่อลุงหลวงปู่ดูเป็นเป็นเนื้อเงินฮะรูปหล่อ
มันมีหล่อพิเศษกับหล่อวิเชียรนะครับป๋ารุ่นไหนเอ่ย
หล่อหล่อหล่อพิเศษหล่อพิเศษ
หล่อพิเศษเอาล่าสุดเลยนะ
ครับ
ผมขายไปหมื่นสองป๋า <laughs> ใช่ครับล่าสุดนี่เลยเนี่ย
อ๋อหมื่นสองเองฮะ อะ
ครับ
อ๋อ
ซื้อมาหมื่นหนึ่งกระป๋าขายหมื่นสองเนี่ยล่าสุดเลย
อืม
อ๋อขอบคุณมากครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับป๋าครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมขนาดเหน็บกระเป๋าเสื้อได้ราคาเท่าไหร่
อันนี้เขาเรียกว่ามีดมีดปากกานะครับมีดสาลิกาหรือมีดปากกาหรือมีดเล็กๆนะครับ
อ่า ค่ะ
ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยปัจจุบันนี้มันมีหลายเลทนะครับขึ้นอยู่กับยุคของมีดนะครับ
อืม
เนื้อโลหะของมีดก็มีผลปอกกลัดก็มีผลนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอยู่หลักหมื่นกลางๆชัวร์ๆนะครับ
อ่า นะคะ อ่ะ คำถามคุณพี่อนุชัยถามบอกว่า พระทวดลอยองค์ก้นทองคำรุ่นคชสารหมื่นปีราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้เมื่อก่อนโด่งดังเพราะว่าใช้งาพี่แมงมอสมาทำ
อ๋อ
อืมโด่งดังมากเคยเล่นกันหลายๆหมื่นนะครับปัจจุบันนี้อาจจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
อืม ค่ะ นะ อันนี้ก็ราคาตกมาเยอะไหม
ก็คือ สภาวะเศรษฐกิจนะครับมันเป็นหมด
เนาะ
ราคาเขามีขึ้นคือวงการพระอย่าตกใจนะ เขามีขึ้นมีลงอยู่แล้วแต่เราจะช่วงเข้าช่วงไหนก็แล้วแต่
อ่า ค่ะ
บางคนเนี่ยคนไทยเนี่ยแปลกช่วงพระขึ้นเนี่ยชอบเข้ากัน <laughs> เฮ้ยอยากได้ซื้อตามเขาแต่ว่าพระลงตกใจนะครับ
<laughs> เออ เออ
ไม่เหมือนของผมนะพวกผมตอนนี้พระลงผมผมชอบ
อืม
เพราะมีการซื้อขายได้ง่ายไง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ราคาหมุนเวียนได้ง่ายนะครับแล้วก็ซื้อในราคาความจริงขายได้เลย
ค่ะ
แต่ช่วงเวลาพีคๆเนี่ยบางทีเราตามไม่ทันนะ
อ่า
วันนี้หมื่นหนึ่งอีกเดือนหนึ่งแปดหมื่นเงี้ยโอ้โหอย่างนี้จะไปเล่นกันยังไงอันนี้พูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริง
ค่ะ นะอ้าวเปิดสายอยู่นะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง รีบโทรเข้ามาส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่นะคะส่งข้อความนะคะเพราะเนื่องตอกนอบน ราคาเท่าไหร่คะ
สามหมื่นบวกลบครับถ้าสวย
พ่อเนื่องอะไร
อ่านอ
พ่อเนื่องที่ไหน
นอบนนอข้างนอซ้ายนอขวานอบนต้องดูด้วยนะว่ามีนอสองตัวนะครับไม่ว่าจะซ้ายขวาก็มีนอสองตัวนะครับมีนอพ่อเนื่องกับนอพินัยกรรม
อืม ค่ะ อืม อ่า
นอพินัยกรรมก็คืออาจารย์อิฐครับเปิดตู้เซฟเจอนอโค้ดนออีกตัวหนึ่งก็มาตอกเหรียญพ่อเนื่องนะครับเพราะตอนนั้นเหรียญพ่อเนื่องยังมีอยู่ในในวัดนะ
เอ๊ะอย่างนี้ราคาต่างกันเยอะไหมคะ
เออไม่ไม่เยอะครับขึ้นอยู่ความสวยแล้วก็ความสมบูรณ์สภาพมีจานไหมมีจานเหล็กไหมจานเหล็กก็จะมี
สภาพ
ค่านิยมแต่จะน้อยกว่าจานดินสอจานดินสอเคลือบแล็กก็จะมีมูลค่ามากกว่านะครับ
อ๋อ อ่านะคะอ่ะ
หลวงพ่อเนื้อจุฬามณี
อ่า
สมุทรสงครามนะครับ
ออกวัดจุฬามณี
ออกจุฬามณี
ออกวัดจุฬามณีนะคะอ่าตอนนี้เปิดสายนะรีบโทรมานะคะอ้าวสายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
อยากทราบว่าเหรียญหลวงปู่ลิ้ววัดตลาดเกียบรุ่นแรกเสมายันเนี่ยใช้ปั๊มด้วยฮะปีศูนย์หกเนี่ยเท่าไหร่ครับ
หลวงพ่ออะไรนะครับป๋า
หลวงปู่ลิ้ววัดตลาดเกียบอำเภอบางปะอินจังหวัดนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับ
ผมตอบป๋าได้เดี๋ยวนี้เลย ผมไม่เคยเช่าแม้แต่องค์เดียวเลยไม่เคยซื้อไม่เคยเล่นพระหลวงพ่อเลย
ฮะ หลวงปู่ลิ้วเลยนะเพราะเพราะทำน้อยทำน้อยมาก
ใช่ครับ ขอโทษจริงๆเพราะผมไม่เคยเจอจริงๆใช่แต่ผมรู้ว่าคือพระท่านเนี่ยทำน้อย
เพราะทำน้อยมากเพราะว่า
จนผมเนี่ย
แล้วยันยันข้างหลังเป็นยันปั๊ม
มัน ครับ
ไม่มี คือผมได้มาสภาพสมบูรณ์เลยปีศูนย์หก
ครับ อืมผมรู้ว่าแกสร้างพระน้อย
ท่านหลวงพ่อจง ที่หลวงพ่อจงกับหลวงพ่อหลังวัดกลางนี่เก่งมากที่หลวงสมเด็จลุนด้วยฮะวัดเขานู่นน่ะ
ครับ
เป็นลาว
อืมครับ
อืม
คือท่านเก่งนะหนุมานเลยก็สัก
ครับ
สักไม่เหมือนใครเลยครับเพราะว่าท่านสักได้ทั้งอ่าย่าอ่าทหารทหารเอกของ
ไหนว่าไหนป่าว่างๆป่าถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ดูบ้างนะเพราะว่าหายากจริงๆเหรียญน่ะ
อืม อ่า
ใช่เนี่ย
หายาก
ผมผมผมบูชาผมได้ฟันท่านมาด้วยจากศิษย์เอกท่านเลยนะ
ครับ
แต่หนุมานท่านนั้นทำแค่สักเก้าสิบเก้าตัวเองหนุมานเนื้อเนื้อเงินเป็นเนื้อโอ้โหหายาก
ใช่ครับครับ คือผมรู้ว่าพระพระท่านพระเครื่องท่านก็สร้างน้อยมากด้วยวัตถุมงคลท่านก็สร้างน้อย
แล้วแปลกว่าท่านตายเนี่ยต้องเอาใบขี้เหล็กไปโรยแล้วเผานะปรากฏว่าที่หน้าอกท่านเป็นเป็นทองแดงหมดเลยเป็นที่โครงอ่ะเป็นทองแดงหมดเลย
อืม ครับครับ
เก่ง
อืม
ค่ะ
เก่ง
ป่าส่งรูปมาให้ดูบ้างนะ
ครับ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 
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
นะส่งรูปมาให้ดูกันได้นะคะ ก็จะได้ช่วยกันวิเคราะห์เหรียญปั๊มรุ่นแรก หลวงพ่อยอด วัดใหญ่อ่างทอง ราชบุรี ราคาเท่าไหร่คะ
อืมเพราะยอดเนี่ยค่อนข้างจะมีเวทราคาค่อนข้างจะห่างเยอะนะครับถ้าสวยหลักแสนเลยนะแต่ถ้าสภาพทั่วไปก็หลักหมื่นจนหลักพันมีเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับ
ค่ะ อ่า อืม
ความสวยจริงๆอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาลงปะ
อืม ไม่ลงครับนี่พระราชบุรีส่วนใหญ่เป็นพระพระพระเก่าเนี่ยเขาไม่ค่อยลงนะแต่ว่าขึ้นอยู่สภาพอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอาว่าถ้าสวยคุณตีไปเถอะ
อ่ะ
อืม
สายต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับป่าครับ
เอ่อผมอยากทราบราคาสมเด็จยันห้าวัดบ้านไร่นี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เออไม่ใช่วัดละหารไร่นะครับ
หลักหมื่นครับป่าตอนนี้สองสามหมื่นบวกลบเลยครับ
ยันห้านะครับ
ใช่ครับปัจจุบันหลายหมื่นจนเป็นแสนครับปัจจุบันเมื่อก่อนนะหลายหมื่นจนเป็นแสนครับตอนนี้อยู่หลักสองสามหมื่นเลยครับป่าตรงนี้หลังยันห้า
ครับครับครับ
อืม
ครับแล้วก็แหวนแหวนลงยาหลวงพ่อเดิมมีประมาณเท่าไหร่ครับ
สภาพดีๆเป็นแสนครับป่า
อืม
สภาพดีๆเป็นแสนครับ
โอ้โห ขึ้นเยอะอย่างนั้นเนี่ยเหรอครับ
ครับถ้าสภาพดีๆนะวงเล็บนะถ้าสภาพดีๆนะครับเป็นแสนแต่ถ้าไม่สวยนี่หลักหมื่นต้นมีนะครับ
แหวนแหวนลูกไข่ลงยาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับป่าครับครับ
ค่ะ นะคะอ่ะ
พระขึ้นป่าก็ตกใจพระลงป่าก็โฮ้
มันเป็นธรรมดา
โอ้ยทำไมขึ้นเยอะจังวะเนี่ย
<laughs> นะคะอ้าวส่งข้อความมาถามนะคะ ใน สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด แบบนี้นะคะ ส่งมาค่ะ ทุกๆคำถามเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะ ที่ติดตามรายการ
คือผมพยายามตอบให้ทั้งหมดแล้วก็ตอบเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ
อืม นะคะอ่ะคำถามต่อไปค่ะ พระชัยหม่อมมิตรใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
นะคะแต่งแต่งเดิมสภาพสวยๆเลย ราคาเท่าไหร่คะ
เอางี้ไหม
ยังไง
ถ้าองค์นี้แท้นะ ถ้ามีนะแท้แล้วสวยจริงนะ
อ่า
เราคุยกันที่หนึ่งล้านก่อน เราคุยกันที่หนึ่งล้านก่อนขอดูองค์หน่อยขอดูพระหน่อย
โอ้โห
อ่ะขอดูพระหน่อย อ่ะเนี่ยเออขอดูก่อนอ่ะแต่ถ้ามาแท้แล้วสวยเนี่ยนะหรือถ้ามีตลับเดิมอยู่ด้วยนะ
ขอดูก่อน อ่า
สตาร์ทก่อนหนึ่งล้าน
โอ้โห
ขอดูพระหน่อย
โอ้โห ราคาสูงมาก
อืมพระชัยหม่อมมิตร
ราคาสูงมาก อ
อืมื
ม นะคะอ้าว ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เปิด เปิดสายอยู่นะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่งรีบโทรมาเหลือเวลาอีกไม่มากนะเหลือเวลาโดยประมาณ
ครับ อืม
สาม นาที โทรมาตอนนี้จะได้คุยกันรู้เรื่อง
ไม่ต้องโทรเข้าเบอร์ผม
เฮ้ย เมื่อเมื่อก่อนหน้านี้มีโทรเข้ามานะ
เมื่อกี้ก็มีโทรมา
มีโทรเข้ามา เหรียญหลวงพ่ออีปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เล่นกันเท่าไหร่คะ
หลักพันครับหลักพันหลักพันไม่ไกล
อื
ถ้าเป็นเนื้อพิเศษก็อาจจะพันไกลๆอ่าหรือจะมีเนื้อทองผมถ้าจำผิดผมว่ามีเนื้อทองคำนะหนึ่งหนึ่งก็อาจจะหลักแสนอ่า
ม ค่ะ อ๋อ หลักแสนนะคะ
ครับ
อ่ะ ราคาก็เรียกว่าไม่ได้แรงมาก สำหรับพระที่ถูกเป็นที่ยอดนิยมถูกปะ
โอ้โหจ่าจงคงอี่จันนี่
เออนะ
สงครามอินโดจีนนะครับ
<laughs> นะอ้าวคุณพี่วิชาญถามมาว่าเจ้าสัวรุ่นสองเนื้อทองแดงราคาเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บวกลบครับจะย่อมลงมานิดนึง
อืม
เมื่อก่อนจะ สามหมื่น บวกลบนะครับ
อ๋อสามหมื่นบวกลบนะคะเหลือเวลาอีกสองนาทีอีก สองสาม นาทีนะคะรีบโทรมานะคะศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่งนะหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะหรือว่าส่งข้อความมาในเพจตอนนี้ก็ได้กำลังไลฟ์กันอยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนดูเยอะมากนะ
ครับ
แต่อาจจะติดธุระกัน
ไม่เป็นไร
นะ อาจจะติดธุระไม่เป็นไรอะดูไม่ทัน
ถ้าถึงเวลาก็โทรหาผมตอนตีสี่บ้าง <laughs> ใจยาวมาก
ดูไม่ทันไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังเอานะคะ
ผมยังไม่ตื่นครับป๋าครับ
อ่าขอสายต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะปิดเสียงโทรทัศน์เอ่อโทรทัศน์ก่อนนะคะ
ฮัลโหล
ครับป๋าครับ
เออ อยากทราบหลวงตาโตครับ
ป๋าต้องปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนเอ้ยปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับป๋า มันสะท้อนมันไม่ได้ยินครับ
วางกำแพงเย็น
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนค่ะแล้วค่อยมาคุยกันในอ่า
อ่าปิดแล้ว
ครับ
โอเค
อ่ากำแพงเย็นอ่ากระทรวงวัดชีพระขาว
ผมได้ยินว่าวัดชีปะขาวและหนึ่ง และข้างหน้าอะไรนะครับป๋า หลวงพ่อโตเหรอ
เออ ไม่หลวงตาสวง
หลวงตาสวง
อ๋อหลวงพ่อสวงชีปะขาวครับครับป๋าครับรุ่นไหนครับ
เออ กำแพงเย็นยืนน่ะพระยืนน่ะ
พระยืนหล่อใช่ไหม
อ่า
แหลมๆใช่ไหมแบบไดหอกใช่ไหม
อ่า
อ่าหลักหมื่นครับป๋าครับ
อืมแล้วปิดตา
หมื่นมากหมื่นน้อยก็อยู่ความสวยครับป๋า
ปิดตาหลวงตาสวงอ่ะ
ปิดตา
อ่าปิดตาหลวงตาสวง
ก็ก็ใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็หลักหมื่นนี่แหละครับป๋า
เออ ครับขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะนะคะ
ผู้ทรงชีพขาวเก่งมาก
อืมนะพระสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังแตกรายงา
อืมพูดนะว่าละครังเนี่ยถ้าเป็นพระรุ่นนิยมเล่นกันประมาณปีเก้าห้านะครับ
ค่ะ
คือมันมีหลายพิมพ์
อืม
ก็มีตั้งแต่เล่นกันหลักพันที่ผมเห็นนะแต่ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ได้ได้ซื้อขายนะครับเอกเล่นหลักพันจนหลักพันปลายนะครับ
ค่ะ อ่านะคะอ่ะขออีกคำถามหนึ่งปู่หลิวเต่าไตรมาสเล็กนวะราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณ สามพัน บวกลบครับ
อ่าสามพันบวกลบ
ทองแดงก็สองสองพันบวกลบนะ
ค่ะโอเค
แต่เนื้อเงินก็หมื่นกว่าบาทนะครับ
นะคะหมดเวลาแล้วนะคะนะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะวันนี้คุณโต๋ บารมีสยามดิฉันน้อยนัททิชากรลามนันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ